นะอัดก้อน GMP ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยงบประมาณเราก็ได้ ทำไปแต่ก็ยังไม่คลอด นะ อัดก้อน GMP เสร็จทีนี้ยางที่ตกเกรดเนี่ยมันก็จะมียางชั้น 4 ชั้น 5 กองคัตติ้ง นะ เราก็จะไปสู่ในการ แปรรูปเป็นคอมพาวขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่อยอดไปสู่ปลายน้ำซึ่ง คิดว่าตรงนี้เนี่ยชั้น 4 ชั้น 5 ยางกองเนี่ย มัน ไม่ใช่ปริมาณที่มาก นะเราสามารถที่จะ ทำ ตรงนี้ไปได้นะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้อง มีงบประมาณ นะจะต้องมีเงิน นะครับอย่างที่เมื่อกี้ คุณรุ่งโรจน์นะน้องรุ่งโรจน์เลขาชาน้ำทิพย์เนี่ยพูดมา มันก็โอเคนะครับอย่างกรณีว่าถ้าเกิดเราอัดก้อนได้ นะเราก็ต้องพึ่งพาตลาดการส่งออก ภายในประเทศบ้างส่งออกบ้าง ซึ่งทางธาน้ำทิพย์ นะ เขาก็มีตลาด นะเขาสามารถที่จะ แบ่งออเดอร์ ให้ทางเราได้นะ แล้วก็เคยไปดูที่ตรังที่อะไร ก็เคยพูดถึงเรื่องตรงนี้ว่า ถ้าเกิดว่าทางเบตงเราเนี่ยสามารถที่จะอัดก้อน GMP แล้ว นะอัดก้อน GMP แล้ว ถ้าเขามีออเดอร์ไม่พอ ขอแบ่งได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงเขาก็บอกได้ไม่มีปัญหาเรา สามารถที่จะทำเป็นคลัสเตอร์อย่างที่บอกว่าเป็นเครือข่ายกัน นะ ซึ่งจริงๆจริงๆตรงนี้มันก็ต้องรวมกันแบบนี้ นะมันก็ต้องรวมกันแบบนี้แต่คือหมายถึงว่าเราต้องทำตรงนี้ให้ได้ก่อน นะเราต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือเราต้องลงมือทำนะแต่ก่อนที่จะทำเราก็จะต้องมีเครือข่าย จะต้องเชื่อมโยงกันพูดคุยกันตกลงกัน ว่า เราจะทำกันแบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าเราทำมาแล้วเราไม่ได้พูดคุยกันตรงนั้นปั๊บเราก็ไม่มีตลาดเราก็ไปไม่ได้ นะ ซึ่ง ที่คุยกันมา ตั้งหลายปีแล้วตอนนั้นคุยในนามของกลุ่มสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางอำเภอเบตงนะ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วตอนนั้นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรเบตงเนี่ยก็ยังไม่ได้ขับเคลื่อน อะไร นะแต่มาณปัจจุบันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลง เพราะว่ากลุ่มเกษตรกร กลุ่มสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางอำเภอเบตงเนี่ย มันจดทะเบียนไม่ได้มันไม่เป็นนิติบุคคล ในเมื่อไม่เป็นนิติบุคคลเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ขับเคลื่อนหรือว่าขอความช่วยเหลือจากหน่วยงาน ต่างๆได้ นะผมก็พยายามที่จะ พูดคุยให้กับกลุ่มธรรมชาติที่มีความเข้มแข็งนะซึ่งบางกลุ่มนี้ใหญ่พอสมควร นะ มี วัตถุดิบเนี่ย เป็น10ตันเป็น100ตันเลย เป็น10ตัน10ตันนะ10ตันถ้ารวมๆกันก็เยอะพอสมควร นะ อย่าง กลุ่มเกษตรกรสวนใหม่นะอย่างของทางศาลเจ้ากม.21นะกลุ่มเล็กๆย่อยๆก็มี นะ ก็อยากจะให้ กลับไป พูดคุย กับทางสมาชิกนะ ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นกยท.แล้ว นะถ้าไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคลเนี่ย จะขอความช่วยเหลืออะไรไม่ได้ นะ ซึ่ง อย่างเมื่อกี้ ถ้าอาจารย์บอกว่ามีที่นึง จะไม่จดก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าเห็นมีสหกรณ์ที่ ล้มไป นะกลุ่มธรรมชาติที่ล้มไปโดยไม่รู้ตัวก็มี หยกๆในอำเภอเบตง นะ ในอำเภอเบตงนี้เราเองแต่ก่อนดังมาก มีหกล้อมีอะไรทุกอย่างอยู่ๆประกาศหยุด โดยที่ไปดูตัวเลขการเงินแล้วว่าเดือนนี้ไม่สามารถที่จะจ่ายพนักงานได้ต้องหยุด นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่มีใครเข้ามาตรวจสอบ เรื่องการเงินกับ การบัญชี เพราะฉะนั้น ก็จะไม่รู้ล่วงหน้าว่ามีความเสี่ยงตรงไหน นะ อย่างกรณีกลุ่มเกษตรกรก็มีกรมตรวจบัญชีมาตรวจให้สหกรณ์ก็มีกรมตรวจบัญชีมาตรวจให้ช่วยประเมินความเสี่ยงด้านไหน การควบคุมภายในอะไรพวกนี้นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี นะครับเป็นสิ่งที่ดี นะ คือโมเดลผมจะพูดต่อไปว่า ในเมื่อเรากำหนดโมเดลของอำเภอเบตงเรา ไปในแนวทางแบบนี้แล้ว นะ ซึ่งก็มีบางสหกรณ์ที่มีอุปกรณ์ครบ นะ มีอุปกรณ์ครบกลุ่มเกษตรกรที่มีอุปกรณ์ครบแต่ก็ยังไม่ได้แปรรูปซึ่ง เขา กลัวเรื่องราคาผันผวน นะ ผันผวนกลัวทำมาแล้วขาดทุน นะ คือการทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีบ้าง ซึ่งทางธาน้ำทิพย์ เขาก็รู้ดีพวกผมก็พอทราบดีนะเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย การแปรรูปยางแผ่นรมควันซึ่งทางตอนนี้บ่อน้ำร้อนเก็บไว้อยู่ เท่าไหร่ 20-30 ตันยังไม่ได้ขาย นะคือไม่ยอมขาดทุนตรงนั้นก็เลยไม่ขายตั้งไว้ นะแต่ สหกรณ์พวกผมบอกไม่เป็นไรขอเท่าทุนก็โอเคปล่อยไปก่อน นะ ตรงนี้เนี่ย อาจจะผลักดันให้สหกรณ์ที่มีอุปกรณ์ นะ ครบทำยังไงให้ทำการแปรรูปได้ วัสดุน้อย สามารถควบได้ไหม ควบ เอากลุ่มที่อยู่ใกล้เคียง นะเอากลุ่มที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามานะเอาสหกรณ์ที่ใกล้เคียงติดกันเนี่ยเข้ามารวมกันแปรรูป เพราะว่า ถ้าเกิด มีวัด น้ำยางสดประมาณ 3-4 พันโลเนี่ย คนงาน เขาไม่ค่อยอยากจะทำ นะเพราะว่า เวลามาทำเนี่ยเขาอย่างน้อยก็ต้อง 4-5 คน 4-5 คน นะ ถ้าเกิดว่าน้ำยางสดน้อยเนี่ยยางแห้งน้อยเนี่ยเพราะเราให้เขาเหมาเป็นกิโล เขาทำเสร็จออกมาเนี่ยยางแห้งน้อยมันไม่คุ้มเลยเขาก็เลยไม่เอาเขาบอกอย่างน้อยอย่างต่ำต้องมี6 ตันขึ้นบน นะ5 คน เขาทำได้ นะ ตรงนี้คือเราก็คุยกันอยู่หลายรอบที่พยายามผลักดัน นะส่วนสหกรณ์ที่มีการแปรรูปอยู่แล้วอย่างกรณีสหกรณ์สุตันตาเนาะบ่อน้ำร้อน มงคลยลงผมก็เคยพูดหลายรอบบอกว่าพยายามเพิ่มศักยภาพ ของสหกรณ์เองเพื่อในการขยายการผลิต เพราะเรายังต้องรองรับ วัตถุดิบจากกลุ่ม เล็กๆนะถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราจะต้องไม่ทิ้งกัน นะทิ้งเขาไม่ได้ถ้าทิ้งเขาก็จบเลย นะฮะ เพื่อที่จะรับมาแปรรูปเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าจะให้เขาไปสร้างโรงลมเนี่ย ของตัวเองเราก็ต้องดู วัตถุดิบของเขา นะ วัตถุดิบของเขาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมเคยพูดในที่ประชุม กลุ่มสถาบันหลายรอบ นะหลายรอบแล้วว่า เราจะต้องทำกันไปแบบนี้ นะแต่คือหมายถึงอันดับแรกผมจะต้องผลักดัน ชุมนุมสหกรณ์ ให้ มีการอัดยางก้อน ขึ้นไปก่อนเพราะว่าผมไปพูดกับหลายๆที่เนี่ย เขาก็บอกว่าให้พวกคุณทำไปก่อน เขายังมองไม่เห็นภาพ ถ้าพวกคุณทำได้โอเคเดี๋ยวผมเข้าร่วม นะเข้าร่วมไอ้ตรงนี้คือก็ต้องฝากความหวังไว้กับ ทางชุมนุมสหกรณ์การเกษตร นะเบตง ลอง พยายามนั่งคุยกันดูว่ามีแนวทางไหน นะที่จะ เดินหน้าตรงนั้นได้ ส่วนเมื่อกี้อยู่ข้างนอกก็ได้คุยกับทางน้องๆทางสกย นะซึ่งทางผู้อำนวยการเนี่ยฝากมานั่งสัมมนากับเราด้วยวันนี้เนี่ยนะ2 วันแล้ว ก็พูดถึงเรื่องบ่อรวบรวมน้ำยาง นะ บ่อรวบรวมน้ำยางก็อยากจะฝากไป ลองคุยกับท่านผู้อำนวยการ ลองดูว่า เรา ถ้าเกิดว่าเขาเจาะจงลงไปตรงนั้นจริงๆนะ ให้มัน นั่งคุยนั่งถกกันอีกสักรอบดูที่ว่า เราจะสามารถที่จะเอาลงมาที่ส่วนกลางได้ไหม เพราะบ่อรวบรวมน้ำยางเนี่ย100 ตัน มีอุปกรณ์ครบ งบประมาณ 1.6 ล้าน นะตรงนี้ถ้าเกิดว่า เราได้มาอยู่ที่ส่วนกลางนะ คือให้ทางชุมนุม จัดการบริหารก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะ กลุ่มธรรมชาติอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเอามา ส่งได้ ในเมื่อเรามีวัตถุดิบเยอะ เหลือจากการแปรรูปแล้วเรายังสามารถที่จะ ให้โรงงานประมูล นะ น้ำยาง นะหรือว่าถ้าเกิดโอกาสต่อไปเนี่ย ภาครัฐให้การสนับสนุนเราจริงๆอาจจะ มี โรงน้ำยางข้น ไม่ใหญ่เกิน สักโรงก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ทาง สถาบันเกษตรกรมีความเข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยผมว่าคิดว่า น้ำยางสดต่อวันในเบตงไม่ใช่100 ตัน มันจะเกินกว่านั้น นะมันจะเกินกว่านั้น นะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ขยายในการต่อยอดลงไปเรื่อยๆได้ นะ ก็อยากจะฝาก ผู้นำ สหกรณ์ผู้นำกลุ่มทุกคนนะ ถ้าเราไปศึกษาข้อมูลจริงๆอย่าง เมื่อวานเนี่ยดร.วีรศักดิ์ที่พูดถึง ปี 2022 นะ จริงๆก็แค่อีก5 ปี 5 ปี 6 ปีนะจีนเขาจะส่งยางออกแข่งกับเรา ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่กันแบบนี้เนี่ย เราคิดว่าเราสามารถที่จะส่งยางแข่งกับจีนได้ไหม เพราะฉะนั้นเรายังไงเราก็ต้องไปถึงกลางน้ำไปถึงปลายน้ำให้ได้บางส่วนก็ยังดี ได้ไม่ 100% ได้สัก 30% นะผมคิดว่า ก็ช่วย ชาวสวนยางได้มากขึ้นแล้ว นะได้มากขึ้น นะครับ ก็ยังไงก็ฝาก นะชุมนุมสหกรณ์ก็แล้วกัน ว่า ไป นั่งคุยหาแนวทางว่า ไม่ได้งบมาถ้าเกิดงบตกไปจริงๆนะเราสามารถที่จะ ลงขัน เพื่อทำการอัดก้อน GMP ได้ไหมในโรงอัดก้อน นะ ก็คิดแล้วเมื่อวานก็พาอาจารย์ไปดูนะ ก็ลงไม่เยอะ ลงไม่ใช่เยอะนะเพราะว่า ตัวอัดเราก็มี3โต๊ะทุกอย่างพร้อม เพียงแค่ปูแผ่นเหล็ก มีตาชั่งไฟฟ้าลง ได้ครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะ
ครับเดี๋ยวผมขอรอบสองสักทีนึงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ มีแนวคิดใน หัวนี่หลายเรื่องนะครับ ก็คือเดี๋ยวเรื่องแรกผมจะนำเรียนตรงนี้ก่อนนะว่าเรื่องนโยบายของภาครัฐนั้นซึ่งตอนนี้ได้เงียบหายไปนะครับคือกำลังจะมีนโยบายใหม่ออกมา ในการขายยางอัดก้อนลูกขุน GMP นะครับรัฐบาลจะรับซื้อ 200,000 ตันเพื่อที่ทำ G2G กับไซโนแคมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าสัดส่วนของการขายยางในสถาบันเกษตรกรเรานั้นทางผู้จัดการผมซึ่งเป็นบอร์ดรสยได้ไป เจรจา ในกับรัฐมนตรีนะครับว่านโยบายของรัฐที่ออกมานี้จาก 200,000 ตันนั้นในสัดส่วนนั้นขอจากที่เดิมที่ให้ไว้กับสถาบันเกษตรกรนั้น 10% นั้นขอเจรจาเพิ่มเป็น 30% ได้ไหมนะครับตรงนี้กำลังดำเนินการอยู่แต่ที่แน่ๆเรามีออเดอร์ในมืออยู่แล้ว 10% นะครับ 200,000 ตันก็ 20,000 ตัน ภายใน 1 ปีต้องบริหารจัดการให้เสร็จซึ่งเป็นล็อตใหม่ไอของรัฐบาลเดิมนั้นก็ทยอยขายกันไปในราคาที่ขาดทุนนะครับส่วนราคาใหม่ตรงนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของราคาล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งว่า 200,000 ตันนี้ขายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นทำไมผมถึงต้องพูดถึงเรื่องของ GMP นะครับจากการที่ไปทำเครือข่ายที่พัทลุงนั้นทางกรมส่งเสริมลงมาดำเนินการเองนะครับว่า เรื่องของ GMP นั้น นโยบายของรัฐจะต้องมีการ รับซื้อจาก โรงอัดก้อนที่มี GMP ทำไมผมถึงพูดตรงนี้ก็เพราะว่านโยบายของรัฐกำลังจะออกมา ก็เป็นแนวคิดที่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะครับเพราะว่าคุยถึงระดับครม.แล้วนะครับแต่มันยังไม่ออกมาชัดเจนว่าเมื่อไหร่นะครับตรงนี้ส่วนราคานั้นก็ยังไม่ทราบว่าราคานั้นเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นสถาบันเกษตรกรเราจำเป็นต้องปรับตัวนะครับตอนนี้ ปรับตัวเพื่อที่จะรองรับกับนโยบายที่ออกมาตอนในอนาคตนี้ ที่ผ่านมามูลภัณฑ์กันชนนั้นก็เรียกว่าสเปะสปะพอสมควรนะครับอาจจะถึงบ้างไม่ถึงบ้างตรงนี้นโยบายมันลงมาเป็นแบบนั้นแต่รอบนี้เนี่ยทางรัฐบาลเขา พยายามที่จะ ให้ถึงสถาบันเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้น จากนโยบายของรัฐ ที่เรามองในอนาคตนั้น โรงอัดก้อนนั้น ที่ทางชุมนุมที่เท่าที่ผมทราบนะครับก็คือรายละเอียดผมไม่ทราบหรอกว่าลักษณะการดำเนินงานหรือว่าการเขียนงบเขียนโครงการนั้นเป็นยังไงก็ผมไม่เคยไปละลาบละล้วงนะครับแต่ถ้ามาปรึกษาผมผมก็เขียนให้ได้ผมก็ให้คำปรึกษาได้เพราะโครงการที่ผ่านมาผมก็เขียนไป50ล้านของ2โครงการยื่นไปแล้วได้งบปี59นะครับซึ่งถ้าปีนี้คงไม่ทันแล้วแน่นะครับเพราะฉะนั้นในงบปี59นั้นคุณต้องบรรจุเข้าไป ในสวต.ให้ได้นะครับหรือในจังหวัดให้ได้ นี่คือแนะนำส่วนตัวนะครับโดยตำแหน่งแล้วก็ GMP นั้น จริงๆไม่จำเป็นต้องถึงราคาถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าวันนั้นผมคุยกับทางกรมวิชาการเกษตรนะครับที่ผมได้ไปเจอที่พัทลุงผมฝาก เขาเรื่องหนึ่งนะครับคือว่า โกดังอัดยางก้อน ที่สร้างไปแล้วในอดีต แบบนั้นก็ยังมีอยู่นะครับผมก็ยังมีแบบอยู่ไม่ว่าจะเป็น200ตันหรือ500ตันก็แล้วแต่แต่ว่าลักษณะการใช้งานของโกดังนั้นไม่สามารถที่จะเก็บยางได้นานเกิน1เดือน นะครับมันจะมีความชื้นความอะไรเข้ามาทำให้ยางเราเสื่อมเสียได้ง่ายผมก็เลยฝากทางผอ.ปีเปรมไปว่า หลังจากไม่ใช่ไปตรวจให้ GMP เขาอย่างเดียวคือโกดังเนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยสามารถที่จะ ออกแบบให้กับสถาบันเกษตรกรได้ไหมโดยที่ให้เขาใช้ฟรีให้เขาไปยื่นงบประมาณฟรีไม่ใช่ไปให้เขาไปนั่งให้เขียนใหม่หรือว่าเอาของเดิมไปส่งเพราะว่าลักษณะที่ได้มามันคุณภาพมันไม่ดีเก็บยางได้ไม่นานมีปัญหานะครับการอัดกับการเก็บมันต้องเป็นคนละส่วนนะครับเพราะการอัด มันเลอะเทอะนะครับมันมีทั้งแป้งกาวมันมีทั้งหลายทั้งปวงนะครับตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากว่าเรื่องความพร้อมตรงนี้มันทางรัฐเขามองข้ามไปทางอีกเรื่องหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นต้นน้ำเขาจะไม่ค่อยมองแล้วในเมื่อสหกรณ์ที่แปรรูปได้ก็แปรรูปสหกรณ์ที่แปรรูปไม่ได้ก็ปล่อยทิ้ง ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นมันจะออกมาในรูปของการตรวจ ของสำนักงานตรวจ กรมตรวจบัญชีนะครับเขาจะตรวจละเอียดมากตอนนี้ทำให้ผมปิดงบไม่ทันในปีนี้ แล้วปีนี้ผมก็ขาดทุนด้วยจากอานิสงส์ที่ไม่ได้ในการแปรรูปยางแผ่นควันเพราะผมไม่มีห้องลมผมมีแต่โรงอัด GMP ตรงนั้นผมปีนี้ผมขาดทุนนะครับก็ต้องยอมรับสภาพด้วยความเต็มใจแล้วก็ความพึงพอใจในการขาดทุนเพราะเราทำธุรกิจส่งออกเราไม่สามารถที่จะพึ่งพาใครได้เพราะฉะนั้น ในการที่จะนำพา สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ด้วยกันที่ยังพอจะเดินได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้มาพลุงพลังไป ตกเหวหรือไป ไปวินด้วยกันแต่ผมจะแนะนำในทางอีกทางหนึ่งคือว่าคุณต้องสร้าง ลักษณะพึ่งตนเองของคุณเพราะหลักการสหกรณ์แล้ว ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแน่นอน นะครับรัฐมีหน้าที่ดูและกำกับดูแลและส่งเสริมเท่าที่รัฐจะส่งเสริมได้ในสหกรณ์นั้นๆที่มีศักยภาพ ถ้าไม่มีศักยภาพ ผมว่ายังไงก็แล้วแต่ รัฐเขาคง ไม่พูดกับเราตรงๆหรอกว่าไม่ให้ อันนี้เขารู้ของเขาอยู่แล้วงบประมาณของรัฐเขามีวิธีการพิจารณาของเขา นะครับยกตัวอย่างอย่างหลายโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการ10กว่าล้านหรือไม่ถึง10ล้านก็ดี บางที่ให้แล้วก็ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะศักยภาพไม่ถึง หรือบางที่ให้ไปแล้วศักยภาพถึงสามารถสมทบได้แต่สามารถขับเคลื่อนได้ไหมตรงนี้ ก็ยังการันตีไม่ได้เพราะฉะนั้นศักยภาพของเราเราต้องแสดงออก ยังไงให้ทางรัฐมีความเชื่อมั่นว่าเราต้องเดินตรงนี้ให้ได้ละ อย่างของกลุ่มเกษตรกรทำสวนธารน้ำทิพย์นั้น ผมว่าจุดแข็งมันก็มี ตรงที่ว่าพอขอโครงการไป พอได้มาถ้าไม่ทำมีเรื่องนะครับ ผมมีปัญหาเลยนะครับเพราะมันมีการเซ็นสัญญากันไว้ถ้าทำไม่ ปฏิบัติไม่ขับเคลื่อนเนี่ยก็มีปัญหาเพราะฉะนั้น เรื่องของศักยภาพและการดำเนินงานนั้นต้องจริงจัง ในการให้สร้างให้รัฐได้เห็นว่าเราไม่ใช่ธารน้ำทิพย์อยู่ๆดีๆก็ได้แต่งบได้แต่งบมันไม่ใช่นะครับ ที่ผมเขียนโครงการ2โครงการหลังนี้ผมเขียนใช้เวลานานมากนะครับในการเขียนในเวลาการคิดแล้วก็ในใช้จินตนาการในอนาคต5ปีขึ้นไปว่าอนาคตนั้นจะเปลี่ยนไปยังไงไม่ใช่มองแค่สั้นๆว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ปีหน้าแค่นั้นเองมันไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก เราต้องตามให้ทันที่จีนจะแสดงศักยภาพถ้าจีนแสดงศักยภาพเมื่อไหร่ถ้าเรายังไม่ปรับตัวตรงนั้นเราคิดว่าเราตายหมู่นะครับณวันนี้ก็มีปัญหาแล้ว นะครับปัญหาตอนนี้กำลังคืบคลานเข้ามาโดยที่ ผมก็ไม่รู้อนาคตนะครับว่าทางกลุ่มจะเป็นยังไง ก็เลยไม่อยากสร้างความคาดหวังให้กับ ในสถาบันเกษตรกรด้วยกันว่า เราต้องเป็นผู้นำที่สามารถจะก้าวข้ามในเรื่องของ ปัจจัยภายนอกได้ตรงนี้ เกิดความไม่มั่นใจขึ้นมาแต่เราก็ต้องพยายามที่จะ ปูพื้นฐานของเราให้เต็มที่นะครับ ครับขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ ครับท่านอื่นครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับฝั่งนู้น เชิญครับเชิญมีไมค์ไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
เดินไมค์ไปให้ครับเดินไมค์ไปให้
เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและ เพื่อน ร่วมสถาบัน ของอำเภอเบตงทุกท่านนะครับผู้นำกลุ่มผู้นำสหกรณ์ เริ่มแรก คือตอนนี้ผมต้องจับอุณหภูมินิดนึงผมใช้ อาจารย์ที่สอนมา2 วัน นะวิเคราะห์ดูแล้วไต่ตองดู ตรงนี้อย่าว่ากันนะครับเริ่มแรก เป็นการนำทักษะข้อคิดเห็นของกลุ่มเกษตรกรทานน้ำทิพย์ สิ่งที่ผมต้องหยุดต้องคือผมต้องให้ทุกคนคิดนะครับผมไม่ต้องมาเท้าความที่เขาพูดไป ลำดับที่สอง ประธานชุมนุม ได้พูดอะไรไปบ้าง คนที่สามรองประธานเครือข่ายชาวสวนยางภาคใต้ พูดอะไรไปบ้าง สุดท้ายมาถึงตัวผมที่จะต้องกลั่นกรองนิดนึง เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล ผมขอกลั่นกรองในส่วนของ ชุมนุมดีกว่า เพราะว่าทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาหลายปีแล้ว และผมจำได้เมื่อวานผมได้มีการทิ้งท้ายนิดนึง ว่า ทำสถาบันของตนเองหรือต้นสังกัดองค์กรให้เข้มแข็งก่อน นะ ตะกี้เพิ่งมาพูดมาหยกหยก คุณนุ่งโรเซว่า ไม่ใช่จะพาให้ตกเหวนะครับเรารู้อยู่แก่ใจท่านประธาน ทุกคนรู้คนในอำเภอเบตงรู้กันหมด ท่านนึกว่าดีเหรอครับ ไปแบกภาระ องค์กรต่างๆที่กู้หนี้ยืมสินจากรัฐบาล ในโครงการหมื่นล้าน 5,000 ล้าน ท่านได้อะไรขึ้นมาประเมินได้ไหมตอนนี้ รัฐบาลถังแตกนะครับ เนี่ยคุณรุ่งโรจน์ยังพูดอยู่เลย ถ้าจีนแสดงแผงฤทธิ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ ดร.วีรศักดิ์ก็ยังพูด อาจารย์ อุกฤษก็พูดอยู่ครับ ผมว่าผมไม่อยากจะ อธิบายเยอะ ผมอยากจะให้ ผมอยากจะประมวลปัจจัยอุปสรรคนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่ามีวัตถุดิบ อยู่ในมือก็จริง นะเรายังไม่รวม กลุ่มธรรมชาติกลุ่มที่ไม่เป็นนิติบุคคลมาเป็นหนึ่งเดียว ทำไมเราไม่ทำตรงนั้น หลักสหกรณ์มีเยอะแยะ สองสำคัญยิ่ง ความบกพร่อง ทุกองค์กรมี ความขัดแย้งอะนะอาจารย์เมื่อกี้เรื่องมากๆเลยเนี่ยต้องชี้ชัดลงมา ทำไมไม่เจียระไนกลับมาก่อน เงินเอาเมื่อไหร่ก็ได้ รุ่นพ่อไม่เอา ลูกเอา มันก็เกิดแล้วนะอาจารย์ เกิดแล้วนะรุ่นลูกเกิดแล้วรุ่นพ่อวางแนวทางไว้ รุ่นพ่อนะ ขอบคุณมากครับผมขอแสดงความคิดเห็นเพียงเท่านี้ก่อน
เติมอะไรครับท่านประธาน ไม่ไปไหนแล้วท่านประธาน เอาไว้สักหน่อย เวลาอัดวิดีโอมันจะได้ชัด
ผมในฐานะ <coughs> ประธานชมรมสหกรณ์การเกษตรเบตงนะครับ ขอเวลานิดเดียวนะครับ จริงๆผมต้นสังกัดก็คือสหกรณ์กองทุนสวนยางมงคลณรงค์จำกัด นะครับ ก่อตั้งมา 20 ปี 21 ปีครับ บริหารจัดการเป็น ถ้าทางบัญชีนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ ไปสืบตามที่จังหวัดยะลาหรือที่กรมได้นะครับ ทีนี้ เราพูดถึงเรื่องคัตเตอร์ดีกว่า นะครับ เรา ทำยังไงให้แต่ละสหกรณ์เนี่ยต้นสังกัดอย่างที่ว่าท่านคนปัญญาพูดนั่นแหละครับ ให้แข็งแรงก่อน เพราะแต่ละสหกรณ์ก็ยังมีปัญหาภายใน ไม่มากก็น้อย รวมทั้ง กลุ่มธรรมชาติหรือกลุ่ม ของกองทุนสงเคราะห์นะครับ ผมคิดว่าพวกเรา ที่เป็นสหกรณ์นิติบุคคลนะพยายามดึงกลุ่มนี้มาให้แข็งแรงซะก่อนนะครับ ก็เคยได้ยินบ่อยๆอยู่ว่ากลุ่มวิศวะกิจชุมชนบ้างกลุ่ม ธรรมชาติเบตงบ้างล้มไปปีละกลุ่มสองกลุ่ม ทีนี้ ในฐานะ แต่ละสหกรณ์ที่เป็นสมาชิกของชมรมนะครับ ผมอยากให้กลับไปช่วยเหลือแต่ละกลุ่ม เล็กๆ ที่ก็ยังไม่แข็งแรง แต่ก็บอกตรงนะแต่ละกลุ่มที่ก็ไม่แข็งแรงเขาก็มาปรึกษาหารือผมบ่อย แต่ ด้วยความสามารถผมก็อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ในการอธิบายก็ บอกว่าวิธีการทำยังไงให้มันแข็งแรงก็บอกไปแบบ ประสบการณ์เท่านั้นเอง ทีนี้ก็ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่ ที่กลุ่มที่ยังไม่จดนิติบุคคลก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ทราบอนาคตนะครับ เพราะมันสุ่มเสี่ยง ที่จะไป นะครับ ถ้าอนาคตนะฮะ ถ้ากลุ่มที่ไม่เป็นนิติบุคคลนะภาครัฐจะไม่ช่วย จุดอ่อนก็คือ การสนับสนุนจากภาครัฐไม่มีสอง เรื่องการบัญชีไม่ชัด ทีนี้ภายในจะมีปัญหาเรื่องบัญชีเรื่อง ทุจริตบ้างอะไรบ้าง มันก็จะล้มไปเอง คนกลางไม่มี นะครับ ก็ ฝากแต่ละสหกรณ์ขับไปช่วยชี้นำชี้แนะให้ พยายามไปจดทะเบียน อาจจะเป็นกลุ่มเกษตรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นสหกรณ์นะครับ ระเบียบข้อบังคับอาจจะไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ก็ เรียกมาเป็นสมาชิกของเราเสีย รวมกลุ่มเสีย ผมว่าก็จะดีกว่า ส่วนทางธุรกิจต่างประเทศนะผมไม่ได้มองตรงนั้น เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับอาจารย์ ผมมองว่า ถ้าของเราแข็งแรง นะครับ เราทำ ของเราแข็งแรงแต่ละสหกรณ์แข็งแรง ผมว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเอง แต่ ในความคิดผมนะถ้าแต่ละสหกรณ์ยังไม่แข็งแรงพอนะครับ ผมว่ามันยาก อาจารย์ว่าใช่ไหม ไอ้คำว่าไม่แข็งแรงคือยังไม่เข้าใจหลายเรื่อง มันรวมอยู่ตรงนั้นด้วย ที่ทำให้มันไม่สำเร็จ อย่างเช่นผมเป็นประธานผมบอกว่าเอาร่วม ถ้าสมาชิกหรือกรรมการเขายังไม่แข็งแรงเข้าใจ ก็ไม่เอา มันก็ไม่สำเร็จอีกนะครับ ฉะนั้น อาจารย์จะต้องมีเวทีอีกสัก ครั้งสองครั้งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ เป็นหนทางที่ดีขึ้น มองเห็นแสงสว่างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ฝากแค่นี้นะครับ อาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับ
กลุ่มน้ำยางครับ ฟังหน่อยฟังหน่อยนะครับ จริงๆแล้วผมเห็นด้วยนะครับท่านประธานพูดก็คือกลุ่มน้ำยางที่เป็นกลุ่มธรรมชาติ สภาพกลุ่มยังเหมือนเดิมได้นะครับ แต่ในสภาพเดียวกันก็มาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ในเมื่อตอนนี้พร้อมนะครับ หรืออีกลักษณะหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเป็นสหกรณ์การผลิตก็ได้ แต่เป็นสหกรณ์ซื้อขายก็ได้นะครับ จดได้เหมือนกันเป็นแบบสหกรณ์น้ำยางนะครับ ก็จะมีฐานะเป็นนิติบุคคลนะครับ และถ้าเกิดเรามองตลอดสายของคลัสเตอร์ทั้งสายเนี่ยใช่ไหมครับ มันก็คือถึงจะเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับ มันก็สามารถลงไปช่วยเหลือได้เวลาเขียนโครงการนะครับ ครับเพราะภาครัฐเปิดรับในเรื่องของคลัสเตอร์นะครับ อย่างลานเทของปาล์มเนี่ยไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะครับ แต่ก็อยู่ในคลัสเตอร์ นะครับ รัฐก็ลงไปช่วยนะครับ ขออนุญาตครับกลุ่มน้ำยางสักนิดหนึ่งครับ
ผม